สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ที่สวนสนุกนะครับผมมีชิงช้าด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเสาชิงช้านั้นมีชิงช้าจริงหรือไม่มีชิงช้าจริงนะครับก็ตอนนี้นะพิธีกรอีกคนนึงกำลังเสริมสวยอยู่นะครับผม ตกลงจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ไม่รู้นะฮะ
เธอแบบนี้มันเจ็บทุก
ตลอดเว
อย่าง
เขาถ่ายติดเขาเพิ่งเข้ามาตลอด
อ๋อเหรออ๋อเหรอ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนดี
ที่ไหนดี
ลานคนเดิน
กลางคนเมือง เดินเลยเหรอไม่ใช่เชียงใหม่
อ่า ถามว่าทำไมทำไมวันนี้มิกกี้ใส่เสื้อทงเทงจังเลยเพราะว่ามันมันไม่มีเสื้อใส่แล้ว
ทำไม คือข้างในเป็นเสื้อเก่าที่ยังไม่ได้ซักนะครับผม
ไม่ใช่มันมันเป็นเสื้อของมันเป็นเสื้อเกาหลีญี่ปุ่น
ฮะเกาหลี
เกาหลี
อ๋อ
นะ เก็บอุปกรณ์ก่อน
โอเควันนี้จะมาทำอะไรกันคุณมิกกี้
วันนี้เราจะไอ้นี่มาถ่ายรายการกัน อ่ะแล้วไม่ถูกว่าวันนี้ก็วันนี้เรามาถ่ายรายการเราไม่ใช่มาเดินเล่นช้อปปิ้งอย่างเดียวนี่
โอ้วันนี้นะ MonkeyKY มาในธีม MonkeyKY เที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะฮะซึ่งผมสาบานได้ครับทริปนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดแน่นอนนะ คนคิดอยู่ข้างหลังครับถือกล้องอยู่ฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำตามที่เขาสั่งมา
ใช่จะทำอะไรก็ได้ที่เขาสั่งนะครับ
นะ อ้าววันนี้เราจะไปไหว้พระกัน
ไหว้พระนะมีอยู่รู้สึกจะเป็นสองวัดนะฮะเป็นวัดสุ่ทัศน์แล้วก็วัดสะเกษนะครับ
เพราะว่า ใช รู้ไหมว่าทำไมวันนี้เนี่ยเราถึงไปไหว้พระกัน
ทำไม
พี่เฟิร์นวันนี้วันเกิดพี่เฟิร์นของเราเอง
โอ้ยมันเกิดพี อาร์ หนึ่งคนนะฮะ
ใช่เรา
ยังไงเดี๋ยวคุณผู้ฟังผู้ชมค่อยส่งข้อความมาอวยพรได้ข้างล่างนะฮะ
อ่ะส่งมาละส่งมาละส่งมาละ
เออส่งมาแล้วนะครับ
ขอให้ตายเร็วๆ
เออขอขอให้ได้ผัวไวๆก่อนตายประมาณนี้
ขออย่าให้ซิงก่อนตายแล้วกันนะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ไปไหว้พระ
เอ อ ไปไหว้พระ
ประมาณสิบห้าวัด
เออมึงเดินเดินยังสิบห้าวัด
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเสาชิงช้าหน่อยคุณมิกกี้
อ่า ใช่จริงจริงจริงเราต้องเปิดที่เสาชิงช้าไม่ใช่เหรอพี่ฟิล
ก็อยากจะอยากจะเปิดตรงนี้ฉันสวย
แล้วใครสั่งให้เปิดล่ะว่าเขียน
ฉันสั่งเองอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเสาชิงช้าเลยกันปะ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 
ชิงช้าเออไปดูที่เสาชิงช้า
เวลาเราไปเสาชิงช้าเนี่ยเราต้อง ควบคุมพี่ฟิวเอาไว้
ทำไม
เดี๋ยวไปจับนกพิราบกินเราต้องควบคุมเอาไว้
เสาชิงช้านะครับเคยมีประวัติอยู่ว่านะฮะเขาเหมือนกับว่ารู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดนะเอ่อปิงดาวองบอกมาว่าเคยเหมือนกับว่าเป็นที่แบบอะไรนะเหมือนเป็นที่
เป็นเพื่อนพี่ฟิวเลยเนาะ
อะไรเป็นที่อะไรอะไรนะอะไรนะ
ตียมปะวายครับ
เออดีอะไรประวายประวายอะไรนะ
เพราะว่า
ปียำปะวาย
เออตียมประวายครูปิงหนูขอโทษหนูจำไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้เราต้องขอตัวแป๊บนึง
ทำไม
ขอข้ามถนนก่อนไม่งั้นเราต้องถูกรถชนตาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรตากล้องมีความสามารถครับถอยไปเลยครับตากล้องถอยไปถอยไปถอยไปเออ ถอยไป ทีมงานครับมึงก็กันรถให้ตากล้องหน่อยสิครับ
ถามเมื่อกี้ถามตรงๆนะอันนี้คือถามถามถามส่วนตัวนะ หนวดเนี่ยจะเอาจะจะเอาไว้ทำไม
มีคนบอกผมว่าการไว้หนวดจะทำให้ผมดูแมนขึ้นแล้วเวลามาออกรายการคุณเขาจะได้ไม่ว่าผมเป็นตุ๊ด
โอ้โห อ๋อแต่แต่กิริยาที่คุณออกออกมาเนี่ยว่า
เออ โอ้ยวันนี้ผมมาในคอนเซ็ปต์แมนนะฮะไม่มีหลุดแน่นอน
อ่ะอ่ะอ่ะ และกี้จะคอยดูแล้วกันนะ
ใช่
นะ
อุ๊ย
เดี๋ยวนี่คือสถานที่ที่เราจะต้องมากันในวันนี้
คือผมขอโทษนะผมแพ้นกพิราบ
<laughs> เวลาเรามาที่นี่เนี่ยเราเราต้องมีอะไรสักนิดนึง
โปรดิวเซอร์คะเตรียมยาแก้แพ้ไว้ด้วยค่ะ
ช่างมันช่างมันช่างมัน
เอาละครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เราไลฟ์สาระกับเสาชิงช้ามานะครับในช่วงนี้นะครับผมขอเข้าสู่สาระนิดนึงนะครับเสาชิงช้านะครับถูกสร้างขึ้นเมื่อในปีพศสองสามสองหกนะครับผมอ่าผมอาจจะไม่ค่อยคล่องนะครับเพราะผมไม่ได้อ่านสคริปต์มาผมขอโทษด้วยนะครับแล้วก็เป็นเสาชิงช้าเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นพิธีเตรียมประวายนะครับแล้วต่อมามันได้เก่าลงนะครับได้เปลี่ยนเสาชิงช้าเป็นไม้สักเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าสี่เก้านะครับผมนี่ก็คือเสาชิงช้านะครับ แต่ก่อนรู้มันจะมีชิงช้านะครับเตรียมประวายเป็นพิธีของพราหมณ์นะครับคือเขาจะให้คนนะครับขึ้นไปอยู่บนชิงช้านะครับแล้วก็เอาชิงช้าขึ้นไปแขวนไว้ตรงคานตรงกลางนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาจะโล้ไปมาหรือการเหวี่ยงนะครับผมนี่ก็คือวิธีการโล้ชิงช้าเป็นพิธีของศาสนาพราหมณ์ครับ คุณไม่คิดจะทำงานเหรอครับ
ไม่เมื่อกี้นี่หมด แบตเตอรี่หมดเรียบร้อยแล้วจากการวิ่งไล่นกเมื่อกี้นี้ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ่ายสองชัดปุ๊บข้างหลังของเราคือวัด สุทัศน์เทพวรารามนะเดี๋ยวเราก็
วัด
เดี๋ยวเราก็จะไป
วันนี้มีมีประวัติยังไงครับ
วัดนี้เนี่ยมีวัดวัดเนี่ยก็คือวัด
อ่าฮะ
นะทำมาจากวัด หลังคาของวัดทำมาจากกระเบื้อง
ผิดครับหลังคาหลังคาของวัดเป็นรูปทรงหกสองใบ
ทำมาจากอะไร ทำมา เพราะอะไร
หน้าจั่วเพราะหกสองใบแล้วจั่วมาก็จะเป็นสามใบจะเป็นตองหก คุณก็จะได้กินทันที เออคุณผู้ชมยังป้าไม่พอผมมีมุกมาเล่นด้วยตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
นี่คุณผู้ชมดูนะพระศิวะพระนารายณ์พระแม่อุมาผมกำลังทำอะไรอยู่ครับคุณผู้ชม
อะไรวะ
โชว์เทพ
อ่ะขอเชิญข้ามถนนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูทางที่วัดเลยแล้วกันนะ
เล่สงสารจังเลยเสียงรถดังดัง
เมื่อกี้นี้พี่ไปพูดถึงการ คู่ประวัติของชิงช้านะเราอาจจะไม่คล่องแคล่ว
ใช่
นะไม่เป็นไรแล้วกันนะเหมือนเดิมใครอยากรู้ประวัติอะไรมากมายต้อง ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิลดอทคอม
ไม่เขาไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้เขาเข้าหอสมุดกัน
หอสมุดแห่งชาติ
ใช่
นะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดแล้วกันเนาะ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าวัด
สุทัศน์เทพวราราม
ใช่นะครับวัดนี้นะครับเป็นวัดในพระราชวังชั้นนอกนะครับรัชกาลที่หนึ่งได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็น
อืม
<laughs> ศิลปะในรัชกาลที่หนึ่งนะครับผม
อ่าฮะ
สดมากเลยคุณมิกกี้
ถ้าพี่ฟิวไม่อยากอ่านกล้องแพนเลย แล้วก็ฟีดเอาไว้ นะ อ่ะคราวนี้พี่ฟิวจะอธิบายไหม
ไม่อธิบายเดี๋ยวต้องไปไหว้พระก่อนไปไหว้พระต้องไปซื้ออุปกรณ์ก่อน
เออใช่ คุปซุปพวงมาลัยก่อนป่ะป่ะ นะเวลาเราไหว้พระเนี่ยเราจะต้องมีอะไรเป็นสักการะอย่างเช่นดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหม
ใช่แต่มันไม่มีขายตามพวงมาลัยว่ะเฮ้ย
หรือถ้าเราไม่อยากซื้อพวงมาลัยก็เราก็ไปซื้อข้างในอ่ะไป อ่า
อันนี้พวงเท่าไหร่ครับ
จะเอากี่พวงดีครับ
เอาพวงหนึ่งนะคะสามสิบบาท
อืม
ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเดี๋ยวไหว้เลย
อ่ะแล้วไม่ซื้อให้มิกกี้บ้างเหรอ
เออ เขาไหว้พวงเดียวทั้งกองค่ะ
<laughs>
เก๋มะ
เดี๋ยวก่อน
งบประหยัด
กองเรามีกี่คน วันนี้มากี่คนเจ็ดคนพวงเดียว
เจ็ด ไหว้พวงเดียวทั้งกอง
โหทุเรศมากคิดว่า
เธอก็ซื้อไปอีกอันหนึ่งสิเออ
อ่านี่ก็คงจะขอกันเนาะอ่านะ ซื้ออ่าเห็นไหมตากล้องของเรามีน้ำใจ
ใจนะเออ
เอาอีกพวงหนึ่งครับ ใส่ถุงไหมครับ ไม่ใส่ละกันครับ
เธอถือไปเลยก็ได้ไม่ต้องใส่หรอกค่ะคุณน้อง
งั้นเพิ่มเป็นสองพวงแล้วกันครับ
ถือไปเลยค่ะถือไปเลย
อันนี้จ่ายเงินก่อน
ลดโลกร้อนเอาถุงพลาสติกไปไม่เอา
สองพวงไป <laughs> อ่า นี่นะครับ ขอบคุณครับ
ซื้อสองแถมหนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ยอย่าเรื่องมากนะโอ้ไม่เป็นไรครับ
เอ้ยขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร <laughs> ขอบคุณนะครับ
เอาค่ะ นี่คือหนึ่งหนึ่งความหนึ่งน้ำใจของคนไทยนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราได้เขาบีบแต่ไล่ใครเหรอ
เออบีบบีบได้ใครคะบีบหาใครคะ
<laughs> นะในเมื่อเราได้พวงมาลัยแล้วแต่เราต้องไหว้
ว้ายแล้วทีมงานกูหายไปไหนหมดคะเนี่ย
ใช่ไหม ทีมงานไปนั่งพัก
โอ้ชิบหาย
นะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยในเมื่อ ตั้งแต่ที่เข้าวัดนะมันก็รู้สึกจิตใจสงบเสงี่ยมเจียมตัวมาก
แต่ตอนนี้รู้สึกร้อนตัวมากเลยเหรอ
<laughs> ไม่ทราบคุณมีของอะไรนักหนา
มีครับ
อ่ะเวลาข้ามเนี่ยเราต้องข้าม
ธรณีประตูนะครับสมัยโบราณเขาจะห้ามเหยียบนะครับต้องอย่างนี้
<laughs> ขนาดวัดยังเล่นเนาะ อ่ะ จริงๆตรงนี้เนี่ยเขาน่าจะบูรณะตรงนั้นบูรณะไปสองสามที่แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่นดีกว่า อ้าวลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกค่ะ
ลุกขึ้นทำมาหากินกันมั่ง อืมพวงมาลัยอ่ะแบ่งไป
เดี๋ยวนะครับเราจะพาทีมงานนะครับเข้าไปสักการะองค์พระประธานของวัดนะครับซึ่งเราต้องสักการะข้างล่างเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระข้างบนนะครับ
ใช่ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่า
ใช่นะครับแต่วันนี้เรามาแบบฟินฟินอ่ะ
นะครับนะ finale แล้วกันเอง
ใช่อยากถ่ายเราก็ถ่ายไม่อยากถ่ายก็ไม่ถ่ายนะ
ใช่เพราะนั้นเราเราไม่อยากถ่ายแล้วก็ไม่ต้องถ่ายกัน
ใช่อ่ะปิดปิดรายการเลย
รายการนะตอนนี้เราก็สนุกกันมาก อ่ะไปอย่างนั้นเราเข้าไปข้างบนเฮ้ยแขนบังหน้าหมดแล้วอ่ะ
อะไรกันนี่บังหน้ามาอย่างนี้
ดูสิ <laughs>
ไม่ใช่อะไรหรอกครับคุณผู้ชม อย่ามักง่ายเหมือนทีมงานและพิธีกรของรายการเรานะครับเขามีชั้นวางรองเท้าให้วางไม่วางค่ะ
เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยนี่คือ
ไปกองอยู่ที่พื้นนะ
เบาเสียง อ่าจริงๆอันนี้เนี่ยเป็นชั้นวางรองเท้า
รองเท้าแต่พวกเรามักง่ายไง
เราวางข้างล่าง
เรียบร้อยแล้วฮะ
ใช่
ไปต่อต่อไปเราจะไปเสี่ยงเซียมซีกันคุณมิกกี้
อ่า อ่าอย่าเพิ่งสิเราเดินขอขอเดินรอบวัดก่อนอย่างนี้คนเยอะเดิน
เดินด้วยเหรองั้นคุณพาเดินนะเดี๋ยวผมนั่งรอโอเคป่ะ
ได้เลยมา
อ่ะไป
อ่า เชิญ <laughs> จริงๆก็อยากนั่งสมาธิแต่ว่าแบบมันก็ไอ้นั่น จริงๆเราอยากจะเมาส์มอยพิธีกรอีกคนหนึ่งนะ ถามว่าเวลาเขาเล่นมุกเนี่ยเขาเคยคิดอะไรกับผมบ้างไหมไม่เลย นะแล้วแล้วทำไมเขาต้องแบบ มันก็จุกจิกจุกจิกจิกอะไรนักหนาก็ไม่รู้เสียงก็ดังนี่อยู่นี่นี่อยู่ในวัดนะเนี่ยเขาไม่รู้จักสัมมาคารวะมั่งไม่รู้จักไอ้นู่นไม่รู้จักไอ้นี่ดูสิเป็นพิธีกรที่แย่มากเลยทันที
แต่รู้สึกว่าเดือนนี้โดนหักไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่
<laughs> อะไรคุณเดิน คุณเดินตามมาทำไมฮะ
ก็คนอื่นเขาเดินมาหมดเลยแล้วจะให้ผมอยู่กับผีที่ไหนนะ
ก็จุ อุสามณีสิเขาอยู่กับอุสามณี อันนี้คือความมักง่ายของเขาที่เขาอยากกินผู้ชายไปทั่ว
คุณคะ อันนี้คือหวยงวดต่อไปนะฮะ
โลกอาณาจักร อ่ามา ต่อไปเนี่ยคือวัดไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
ไม่รู้วันนี้มาแบบไม่รู้อะไรเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อีโปรดิวเซอร์อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไม่ไม่เคยบอกอะไรเราเลย
แล้วก็บอกให้เราเตรียมคำพูด
ใช่ ด้วย
พูดหอยพูดเตี่ยอะไรวะ
นะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปวัดอื่นกันจะบอกว่าวัดนี้เนี่ยมีความสวยงามมากแล้วก็
ใช่
ที่โบสถ์เนี่ยเห็นประติมากรรมไหมใช่เขาเรียกจิตรกรรมฝาผนังใช่ไหมในโบสถ์ใช่ป่ะ นั่นแหละ
เออ
นะ
ดีนะวันนี้เรามีศิษย์อาจารย์ปิงคนปัจจุบันมาด้วยนะฮะ
ใช่แล้วก็เป็นรุ่นพี่มหกห้องหกนะเป็นห้องคำนวณศิลปะ
ใช่ ใช่เพราะเขาจะมีความรู้เรื่องศิลปะดีอะศิลปะ
ในเมื่อ แต่ถามว่าเขาวาดรูปสวยไหมไม่เลยนะ
ไม่เลยนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปอย่าเสียเวลาเวลากัน
ค่ะ เดี๋ยวไปวัดอื่นต่อนะครับ
ใช่ครับ
คุณน้องคะแถวนี้มีร้านขายเครื่องเขียนด้วยค่ะ
อ่าอันนี้คือถนนดินสอ
ถนนดินสอค่ะไม่มีปากกาหรอโปรดิวเซอร์
มุกแป๊กมาก
ครับตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ร้าน เอาง่ายๆคุณเดินเข้ามาในถนนดินสอครับร้านมันอยู่ข้างเซเว่นน่ะ
ใช่
<laughs>
นะเป็นร้านที่อร่อยอ่ะมาแล้วของไมกี้มาแล้ว เย้
อันนี้ของฉัน
ของไมกี้
เอาเหรอบะหมี่หมูแดงเหรอ
อ่าการกินที่ดีนั้น
เราก็สั่ง อย่าเพิ่งเราแนะนำก่อนนะครับเมนูดังที่นี่นะน้ำน้ำราดข้าวหมูกรอบเขาจะอร่อยมากเลยนะฮะนี่คือข้าวหมูกรอบ
<laughs> อ่า โอ๊ยโทษที
มือฉันหนาพอดูฮะเด็กไม่กินผักครับดูฮะ
เอ้ย ทำไมเป็นใส่อย่างเงี้ยถ้าหัดมารยาทได้ป่ะ
โอเคครับก็มาถ่ายให้ดูยั่วเป็นอาหารกลางวันนะครับตอนนี้ก็เวลาที่ผมมาถ่ายคือ
อ่า ใช่
สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมก็อีกครึ่งชั่วโมงพวกคุณผู้ชมก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะครับงั้นผมขออัน
และแล้วพอเรากินข้าวเสร็จปุ๊บ ภูเขาทองรอเราอยู่เฮ้ย ต้องกินเหมือนไมกี้ด้วยบะหมี่แห้งไม่ผักครับ ต้องกินเหมือนไมกี้ด้วยการกินที่ดีดูท่านผู้ชมดูนะ อีกแล้วท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่ามิกกี้อยากเห็นมิกกี้กินจังเลยอ่ะเราก็กินให้ดูนะพี่ฟิวเอาพี่ฟิวกินตามพี่ด้วย หยิบเส้นขึ้นมา ขึ้น ต้องสูงสูงไม่สูงไม่ได้ต้องสูงสูงอย่างนี้แล้วค่อยเอาลง ม้วนเส้นเล็กน้อย อย่างนี้นะให้ให้เป็น มารยาทอ่าม้วนเส้นม้วนเส้นม้วนเส้นเนี่ย ม้วนกับช้อน
อันนี้สวยกว่าเห็นไหม
อาจารย์ให้คุณ อ่า
นี่
ม้วนม้วน
เหมือนสปาเกตตี้เลยฮะอืม
ม้วนก็ไปม้วนอืม การกินแลบลิ้นก่อนแลบลิ้น ค่ะ
อืมพอกินตะเกียบนะครับเขาไม่กระหรี่นะเขาต้องเอานะฮะอ่า อย่างนี้
เดี๋ยว อยากให้เขากินก่อนว่า พอเอาเข้าปากปุ๊บแล้วเขาเอาออกมาน่าเกลียดมากเราเอาสาธิตไปแล้วต่อไปเราการกินนะครับนะ
เออเดี๋ยวเขาเอาของกินก่อนนะเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวภูเขาทอง
อ่านี่ขออนุญาตกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ภูเขาทอง
ทองอืม
นะครับบ๊ายบายจะบ๊ายบายทำไมแล้วก็เจอกันอีกนะ
ครับอันนี้ก็คือปากซอยถนนดินสอนะครับคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าถนนดินสอมีความเป็นมาอย่างไรนะครับแต่ผมเชื่อได้คุณผู้ชมไม่อยากรู้แต่ผมจะอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะครับผมถนนดินสอนะครับมีชื่อเดิมว่าถนนบ้านดินสอนะครับรัชกาลที่ห้าได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นทางสัญจรของรถม้าไปมานะครับสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับการจัดตั้งถนนดินสอนะครับอย่างที่บอกนะครับเพื่อให้ประชาชนมีความสะดวกในการเดินไปเดินมาถนนนี้นะครับจะไปตัดออกกับถนนอที่ตรงวงตรงวงเวียนเสาชิงช้าเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้คือประวัติของถนนดินสอครับคุณผู้ชมฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อะไรฮะ เมื่อกี้อะไร
อ๋อเมื่อกี้เป็นอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคนล้างล้างสุขาในในบริษัทเราโอเคไหมเออ
อ๋อสุขาด้วย
แล้วเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังภูเขาทองใช่ไหมคุณมิกกี้
ใช่ นะครับ
ภูเขาทองมีอะไร
ภูเขาทองก็มีภูเขาทอง
มั่วแล้ว
ฮะภูเขาทองมีอะไรอ่างั้นขอข้ามถนนกันก่อนปะ
คีบลุกทำเป็นอิ่ม body slim แต่มาเที่ยวกับเธอ ไม่เจอสักอย่าง ไม่เคยต้องวัดดวง
อืม
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในวัดอีกหนึ่งวัดนะครับผมซึ่งเป็นวัดอยู่ในเขตของรัตนโกสินทร์เหมือนกันฮะ
อ่านอ่านอ่านมาหนึ่งชั่วโมง
เอ้า ฉันให้เธอพูดไงเขาบอกว่ามิกกี้ไปอ่านประวัติมาแล้วมิกกี้ก็พูดประวัติไปดิ
เมื่อกี้อ่านญี่ปุ่นมา
ก็พูดภาษาญี่ปุ่นไปเลยถ้าอ่านที่อ่านญี่ปุ่นมาก็พูดไป
Hello สวัสดี สวัสดีก็คือ Hello อ่านะจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสะเกตหรือว่าภูเขาทองนั่นเองนะครับนะวันลอยกระทงที่เนี่ยคนเยอะมากๆใช่ไหมพี่ฟิล
เกี่ยวอะไรกับวันลอยกระทงวะ
อ่าแล้วก็พูดไงแล้วพูดวันลอยกระทงนี่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต
<laughs> โอเคฮะเราอยากไร้สาระเนี่ยเรามาเอาประวัติกันก่อนนะครับประวัติวัดสะเกตตั้งอยู่ในแขวงบ้านบาทนะครับเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับเป็นวัดที่พระรัชกาลที่หนึ่งส่วนมากในเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยจะเป็นวัดของรัชกาลที่หนึ่งเมื่อกี้ผมไปดูมาก็เป็นวัดของรัชกาลที่หนึ่งนะครับทรงเสด็จมาประทับที่นี่นะครับผม
อืม อือฮึ
เลยตั้งมาในเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสองร้อยยี่สิบสามครับ
ใช่แล้วจะบอกว่าระหว่างทางขึ้นไปบนภูเขาทองเนี่ยจะเจอสวนจะเจอต้นไม้จะเจอน้ำพุสวยงามมากนะอย่าหาว่าโฆษณาไปดูเลยปะ แต่เจ้าวัดดา
แดง อันนี้นะครับคือต้นตำลึงนะครับท่านอุ้ยหักเลยท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำแกงจืดได้นะครับเราขึ้นบันไดกันดีกว่าไหม
อุ้ยโอ้ย นี่ตำลึงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ตำนานฮะ
อะไรอ่ะ ใครร้อนนะครับก็ลงแวะอาบน้ำก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยขึ้นไป
ใช่นะครับแต่เราจะแต่แต่เราจะบอกว่า ตอนนี้คือช่วงตอนเที่ยงคนจะเยอะมาก
ใช่เพราะมันอากาศดีมาก
<laughs> คือหาที่ตอนไหน
ก่อนอื่นขอแวะกินน้ำก่อนนะ
อย่าพึ่งนะครับ เห็นไหมอย่างที่บอกแล้วว่าที่นี่เนี่ย สวยงามมากทำไมอ่ะอ๋อให้เดินขึ้นหน้าไป นะ ระหว่างขึ้นเนี่ยก็จะมีเณรน้อยนะคะ
สวัสดีเนน
เออ
ถามกูบ้างไหมว่ากูเหนื่อยไหมเนี่ย
<laughs> นะ
ทางตากล้องถามกูบ้างไหมว่ากูเหนื่อยไหมให้กูเดิน
ระวังลื่น
แล้วที่นี่ก็เป็นที่นิยมนะครับจะเป็นของชนชาวต่างชาตินะไม่เป็นชาติไหนก็มาหมดเลยนะครับ
เป็นการทดแทนบุญคุณ
เป็นวัดที่แบบว่าเราสร้างความตากล้อง <laughs> ความลำบากให้ตากล้องหรือเปล่ามิกกี้
ใช่ ไม่หรอกตากล้องตากล้องรายการเราที่มีประสิทธิภาพพอ
ใช่
เอออันนี้ไอ้นะ อันนี้นะที่แม่ธรณีใช่ไหม
ใช่ พระแม่คงคาธรณีธรณีเหรอ
เออ เห็นไหมเฮ้ยรอบสองแล้วนะ นี่โอ้เยอะมากเลยอ่ะอันนั้นพี่บิวพี่บิวไปเด็ดกันได้ไหม
เท่านั้นแหละ
นี่
โอ้ย
แล้วขอให้ลึก
คุณผู้ชมคะแนะนำนะครับใครที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพและโรคหัวใจนะฮะแล้วควรสร้างกระเช้านะ
ยัง
เพราะตอนนี้ดิฉันแบบเออไขมันของหมูกรอบเริ่มทำงานแล้ว
อ่าเห็นไหมท่านผู้ชมอย่างอย่างที่มิกกี้บอกไว้ว่าที่นี่เนี่ยทางขึ้นสวยมากแล้วข้างบนทางพักเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟ
จริงเหรอไหน
นี่จะกินเปล่า
กินกินกิน
อากินก็แวะ
กิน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  ครับเมื่อกี้นี้นะครับเราก็ได้เข้าไปข้างในนะครับซึ่งเป็น
ครับ พระประธาน
ใช่หรือว่าพระธาตุนั่นเองนะครับผมเป็นทรงวงกลมนะฮะ
อ่า นะครับนะ จริงๆข้างในเนี่ยเขาเขาเรียกว่ามณฑป
ใช่
นะเราเราเข้ามณฑปเพื่อที่จะไปสักการะพระธาตุ
แล้วเข้าไปนะอากาศจะเย็นกว่าปกติด้วยนะครับ
ใช่นะครับนะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดนิดเล็กน้อยคือวัดเฮ้ย เออพระประจำวันเกิด
ตรงนี้นะครับเป็นที่ทำบุญสำหรับวันเกิดนะครับได้ตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเออมีให้ดูนะครับเฉพาะวันพุธกลางคืนนะครับเอ่อเรื่องทางสามแพร่งเนี่ยเป็นห่วงคุณผู้ชมมากเลยนะครับเราสร้างบ้านอย่าไปอยู่ตรงทางสามแพร่งนะครับเพราะคนวันพุธไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนนะฮะจะมีเซนส์พิเศษกว่าคนอื่น
ใช่ ใช่แล้วก็ แล้วยิ่งพูดกลางคืนนี่ยิ่งมีเซนส์จัดมากๆนะครับนะพี่ฟิวเกิดวันอะไร
ใช่นะครับ เกิดวันพฤหัสครับ
วันพฤหัสมีมีเซนส์เซนส์อะไรไหม
ไม่มีเซนส์นะครับแต่รู้สึกว่าจะมีคนมีเซนส์เข้ามาในชีวิตเยอะมากอย่างเพื่อนผมอย่างเงี้ยเซนส์เยอะมาก
เวลาเจออะไรแล้ว เอออ่ะ เซนส์อะไรเซนส์ที
ไม่เซนส์เยอะแบบเยอะแบบ
เซนส์เซนส์อะไร
นั่งนั่งเล่นสกายอย่างมันอยู่เฮ้ยคุณวันเนี้ยฟิลฟิลกูเห็นเจ้าที่เดินอยู่ข้างหลังอ่ะใช่ไหม
อ่า โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ นะครับนะ
<laughs> แล้วมิกกี้เกิดไปไหน
ที่เกิดวันเสาร์ นะแต่ว่าวันเสาร์เนี่ยเมื่อกี้เป็นพระพุทธปางนาคปกนะของพี่ฟิวเกิดวันพฤหัสใช่ไหมปางสมาธิ
อ๋อ จริงเหรอ เป็นรูป ปสมาธินะครับก็จะเป็นคนที่แบบมีสมาธิสูงในการทำงานมากนะฮะ
นะ โอ้ นี่คงไม่นี่คงไม่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แล้วล่ะอ่ะพี่ฟิววันนี้เนี่ย เราเดินกันรอบเขาไปกับผมเป็น
ใช่ MonkeyKY เที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับสถานที่ต่อไปเป็นสถานที่สุดท้ายแล้ว
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้บ่ายสองกว่าเองครับผม
บ่ายสอง บ่ายบ่ายโมงกว่า
จริงเหรอ
เพิ่งเลยครึ่งมานิดเดียวเอง
คุณพระคุณเจ้าบอกว่านะวันนี้นะ อย่าลืมนะคุณผู้ชมอนุโมทนาบุญให้กับคุณผู้ชมด้วยวันนี้เราพากันมาทำบุญนะครับแล้วก็
ใช่นะครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อจะมีสะพานพระปิ่นเกล้าเนอะ
สะพานกี่ก็คือที่ที่เราจะจบท้ายกัน
ใช่
นะ
สนุกมากนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเจอที่สะพานพระปิ่นเกล้านะฮะ
นะครับ ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะมุกแล้วนะ
ครับผมเลยนะฮะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเราขอเราขอตัวเดินทางไปเพราะว่าตอนนี้รถเฟอร์รี่มารอรับแล้วนะครับนะ
ใช่นี่ฮะสองแถวหงเฟอร์นั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวเจอที่สะพานพระปิ่นเกล้าฮะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานสังฮีนั่นเอง
ทางนี้เตี่ยกันถึงสะพานพระปิ่นเกล้า
<laughs> สะพานปิ่นเกล้านะเดี๋ยวเราก็จะลงเรือสำราญลำนี้เองดู
ใช่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวโปรดิวเซอร์นะครับจะเหมาเรือสำราญนะครับเป็นยัง่ไงล่ะนะโม
ใช
เธอไม่มาเราชวนเธอแล้วใช่ไหม
ใช
บอกให้เธอ่มาถ่ายเธอไม่มาถ่าย
อดอดอดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินภัตตาคารกัน
บนเรือสำราญกันนะครับ
ใช่นะคะนะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สะพานปิ่นเกล้า
พระปิ่นเกล้า
นะ
ก็จะเอาให้คุณผู้ชมดูวิวกันว่านี่คือประเทศไทยนะฮะ
ใช่
The River เจ้าพระยาเย่เย่
เดี๋ยวพี่จะสอนร้องเพลงลอยลอยกระทงให้ฟังนะ วันเพ็ญเดือนสิบสองอย่างนี้ร้องสิร้องสิร้องสิ
ไม่ได้ทำไม่ได้จริงๆใช่
ทำไมอ่ะ เสียงคุณไม่ถึงใช่ไหมล่ะ คุณต้องมีเมโลดี้ที่แข็งแกร่ง มากๆ
เลิกพูดเลิกพูดติดอ่างก่อนไหมแล้วค่อยเออ
กรรมพันธุ์เป็นสไตล์ของตัวเอง
อ๋อเหรอ
นะกินเยอะมาก
โอเคครับวันนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมคงจะสนุกกับการเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ตลอดการเดินทางนะครับสนับสนุนโดยรถเมล์นะครับผม
<laughs> และรถแท็กซี่นั่นเองนะครับนะ
ครับผมและเทปนี้อีกเช่นเคยนะครับขอขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
และที่สำคัญสปอนเซอร์รองของเรา
ครับ
ขอขอบคุณเครื่องกวนตาหางมาลัยใครไม่ใช้ไตหองอ่ะ และอีก
ลอกเลียนแบบเข้ามาชัดๆเลย
<laughs> นะอ่าวันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ได้เที่ยวรอบเกาะนะ
รอบเกาะได้ไปวัดสองวัดด้วยกันนะครับแถมได้มากินข้าวหมูแดงอร่อยอร่อยด้วย
ใช่ อ้าวเรือมารับแล้วเดี๋ยวต้องกระโดดลงเรือลำนี้สักทีหนึ่งนะ
มันเรือขายน้ำมันไม่ใช่นะ
<laughs> นะอ่าเดี๋ยวเราต้องติดตามชมนะครับว่าเทปต่อไปเราจะไปไหนจะรับรองสนุกแน่วันนี้บ๊ายบายก่อนนะคะขอตัวก่อนสวัสดีคร
ไปเราจะไปที่ไหน ครับ ครั
บั
บ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
แนะนำนะฆ่าตัวตาย
ป้า
อยากเป็นแฟนคนนี้ไม่อยากเป็นแฟนคนไหน